โดนได้อย่างไร ค่อยๆกระดิบออกมา <laughs> โคตรอนาถ หนี killer แบบโคตรอนาถ รอด เฮ้ย ทำไมแมวขยับ อ๋อ มันเจออีกคน ไม่ได้ซ่อมกันแล้วกู วันนี้ นั่นนั่นนั่น ขวามือ ขวามือ ไปไล่คนใหม่แล้วครับ เพราะอะไรไม่รู้ รู้แค่ว่าไป อ่ะ โอเค ไม่ฮีน เพื่อนโดนทันที ฮีน Get skill check Get out โทษ มันมาแน่เพื่อน ฮีนพลาด แมวทำงาน ตัวใครตัวมัน อย่าเพิ่งฮีน เพนก่อน แมวหยุดทำงานแสดงว่าไป ไม่ แมวยังกลับมาทำงาน เพราะอะไร ไอ้นี่ออกวิ่ง โอเค มันไม่รู้ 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 มีคนที่กำลังกลับไปช่วยนั่นแหละจะซวย เรียบร้อย ช่วยแล้ว ซ่อมต่อ นั่น ขอให้มีทิมหลัง เพื่อนโดนไล่ต่อว่ะ ฮึบ พลาด เราก็ยังหน้าด้านซ่อมต่อไป อุ้ยร้องเฉย มาไล่ต่อด้วย ถึงไหม ไม่ถึง ทำเป็นหลบทำเป็นหลบ มาไหมไม่มา แน่นอน2ศพอยู่ตรงนั้นมันน่าจะเอาคนแรกก่อนตอนนี้ เพราะฉะนั้นคน2เร็ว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  ไป สเตลอุ้ยเชี่ยโหมันรู้ ทำเป็นออกซ้ายเข้าขวา เข้าซ้าย มันกลับไปมันรู้ว่าจะมีคนช่วยคน เหมือนมันจะรู้มากกว่าว่าเรากลับไปแล้วไม่รู้โอเค เยี่ยมช่วยเลย กลับมาแล้ว กลับมาแล้วแน่นอนแมวทำงานค้าง เฟิงมินเต็มซวยขอซ่อมต่อตรงนี้ดื้อๆเลย ฮีหน่อย เร็ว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  มีบาร์บีคิวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหน้าไป มันไม่มามันไปไล่คนเจ็บ มันไปไล่คนเจ็บ มีคนไปช่วยไหมเจ๊ อีกคนนึงเพิ่งฮีนเสร็จ ขอซ่อมแล้วกันเชื่อว่าอีกคนนึงจะลงไปช่วยเจ๊ เอ้าคนนั้นโดนไล่ว่ะเวน ต้องลงต้องลงเห็นแล้วเห็นการไล่ล่าอยู่ข้างหน้า เยี่ยมทัน สวยงามมาก มีการโบกมือเรียกให้ฮีนหรือว่าอะไร ฮีนเสร็จพอดีวิ่ง หมุนเป็นวงกลม เจ๊โดนเครื่องนี้ซ่อมอยู่เครื่องซ้ายนี่ก็ซ่อมอีก เอาเครื่องนี้แล้วกัน เรียบร้อยอีกคนหนึ่งวิ่งมาแล้ว ให้ฮีนก่อนเหรอฮีนก่อน เจเฟส2เดี๋ยวใจคอเดตซ่อมตรงนี้แล้วผมจะรีบดิ่งไป ถ้าดิ่งไปซ้ายมันต้องเห็นแน่ๆเอาไงดีวะ มาแล้วแมว ต้องล่อ หลอกมาทางนี้ แมวยังไม่ทำงานแมวทำงานแล้วเอาไงดีวะ เข้ามาช้าๆกาแล้ว ไม่ทันไม่ทันกินอีกคนนึงไปช่วยหรือเปล่า Killer ไปแล้ว กลับไปแล้วแน่นอน มันยังหาอยู่อ่ะเชี่ยแล้วมันเจอและมันเจอ พามาไกลๆ ไม่โดน ไม่โดน หมุนมา หลอก โดนไปเพนสตันเพน นั่งย่อ หลอก มันยังหาเจอ มันยังหาเจอยังแอบไม่เนียน ออกขวาออกขวาคานคานมาซ้ายเอ้าเวรกรรมมันตามมาแล้ว เยี่ยมเพื่อนซ่อมเสร็จ ไปแล้ว หักกลับมาวน ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงยังไงต่อกลับไปทางเดิมคิด มันยังคิดว่าวนอยู่แถวนั้นไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้ ไม่อยู่แล้วพุ่งมาไม่ทัน พุ่งมาไม่ทันแน่นอน แต่มันน่าจะรู้ทันแล้ว เอาไงดีวะแมวทำงานตลอดเวลาตามตูดมาแล้วประตูอยู่ไหนบ้างนะ ประตูอยู่ไหนบ้างนะ ออกซ้ายขวาขวานี่หรือเปล่า นั่นใช่ไหมข้างหน้าไม่มีทำไมเหมือนไม่มีประตูเวรกรรมพามาไกลเหลือเกิน พามาไกลเหลือเกิน เหมือนประตูจะอยู่ทางนั้น killer เลิกตาม killer เลิกตาม สวยงาม นอนหนึ่ง ออกมา เยี่ยมเพื่อนรอช่วยแสดงว่าประตูอยู่นั่นแน่นอนต้องมีคนเปิดละจังหวะนี้ นั่นแหละสวยงามประตูนั้นเปิดแล้ว โดนหนึ่งแผลได้ออกประตูสองคนดูทรงนั่นแหละ กลับมาก็ไม่ทันแล้ว สวยงาม